เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 20 กันยายน วันนี้เช้าครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวที่จั่วหัวไปในหน้าปกกันก่อนกับการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้คว้าตัวเจมส์โอเวอรี่แบ็คขวาวัย 16 ปีจากสโมสรเพิร์ธกอรี่สโมสรในลีกประเทศออสเตรเลียเข้าร่วมทีมเยาวชนอีกหนึ่งรายแล้วครับหลังเมื่อวานนี้เพิ่งจัดการคว้าตัวทางซามูเอลลูเซลเข้าร่วมทีมหมาดๆโดยตอนนี้ที่มีการยืนยันแล้วก็คือทั้ง2รายจะลงเล่นในทีมชุด U18 ของสโมสรนะครับซึ่งตัวของลูเซลเนี่ยมีการประกาศทางการไปแล้วส่วนตัวของเจมส์โอเวอรี่ตอนนี้มีแค่การยืนยันจากแหล่งข่าวของสโมสรว่าทุกขั้นตอนจัดการเรียบร้อยรอแค่ประกาศทางการเท่านั้นครับซึ่งนี่ก็ถือเป็นการเติมอีก2ดาวรุ่งคุณภาพเข้าสู่ทีมหลังที่ผ่านมาไม่นานช่วงท้ายตลาดเราก็ได้เห็นสโมสรเซ็นสัญญากับเซคูโกเน่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเข้ามาร่วมทีมแล้วและทางด้านอีกหนึ่งดาวรุ่งที่สื่อค่อนข้างจับตามองเป็นพิเศษนะครับก็คือกองหน้าวัย 17 ปีอย่างชิโดโอบิมาตินที่หมดสัญญากับอาร์เซนอลและก็ตบปากรับคำว่าจะย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงของเรานั้นสำหรับในเคสนี้ครับรอแค่ทางพรีเมียร์ลีกอนุมัติการย้ายทีมเท่านั้นโดยที่ทุกอย่างก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดแล้วเลยครับ เราไปต่อกันที่อีกรายงานนะครับจากทางคอร์ดออฟไซด์เว็บลูกหนังชื่อดังแดนผู้ดีอังกฤษโดยสื่อเจ้านี้ครับได้ออกมารายงานว่าในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ดอร์ทมุนด์บุกไปเอาชนะคลับบรูก3-0 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานั้นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งทีมงานแมวมองเข้าไปดูฟอร์มการเล่นของนักเตะทั้ง2ทีมซึ่งมีนักเตะอายุต่ำกว่า 23 ปีลงเล่นกันหลายคนนะครับในแมตช์นี้ทว่าคนที่สะดุดตาทีมงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดนั้นก็คือเจมี่กิตเทนกองหน้าวัย 20 ปีของดอร์ทมุนด์ครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองในที่ 68 ก่อนจะสร้างอิมแพคได้อย่างมหาศาลในเกมนี้และก็ยิงไป 2 ประตูจากชัยชนะ 3-0 ของทัพเสือเหลืองซึ่งหลังจากนี้ครับก็รอดูว่าจะมีความคืบหน้าอะไรมากไปกว่านี้หรือเปล่ากับในรายของเจ้าหนูกิตเทนส์รายนี้นะครับว่าแมนยูไนเต็ดของเรานั้นจะเดินหน้าไปในรูปแบบไหนบ้าง มาต่อกันที่เรื่องราวก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกถิ่นเซลเฮิร์สพาร์คของทางคริสตัลพาเลสวันเสาร์นี้นะครับโดยล่าสุดมีการยืนยันจากทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราแล้วนะครับว่าในเกมนี้กองทัพปีศาจแดงจะใส่ชุดเยือนสีขาวลงทำการแข่งขันโดยนี่ก็จะเป็นเกมแรกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใส่ชุดเยือนสีขาวชุดนี้ลงเล่นในซีซั่นนี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องของกรรมการที่จะลงเป่าในเกมกับคริสตัลพาเลสวันเสาร์นี้นะครับก็จะเป็นทางดาวิดคูดที่ใครเป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะทราบดีว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นแฟนบอลของทัพปีศาจแดงแถมสถิติเป่าเกมที่แมนยูไนเต็ดลงแข่งช่วง 5 นัดหลังสุดก็ไม่เคยแพ้เลยด้วยนะครับส่วนกรรมการในห้อง VAR เกมนี้ก็จะเป็นทางเอกิลฮาวสันครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของไซมอนจอร์แดนอดีตเจ้าของสโมสรคริสตัลพาเลซที่เจ้าตัวนั้นถูกสอบถามเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของแอนโทนีดาวเตะชาวบราซิลของทัพปีศาจแดงว่าจะเป็นความผิดพลาดมากแค่ไหนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทุ่มเงินถึง 85 ล้านปอนด์ดึงตัวเขาเข้ามาร่วมทีมเมื่อช่วง 2 ปีก่อนซึ่งไซมอนจอร์แดนก็พูดตามตรงนะครับว่านี่เป็นดีลที่ล้มเหลวอย่างมากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ตามและต่อให้ตอนนั้นทัพปีศาจแดงของเราซื้อแอนโทนีมาร่วมทีมในราคาสัก 25 ล้านปอนด์มันก็ยังดูไม่คุ้มอยู่ดีครับเมื่อเทียบจากฟอร์มการเล่นที่เราเห็นจนถึงตอนนี้แต่เพียงแค่อาจจะทำให้เสียงวิจารณ์มันเบาลงกว่าตอนนี้เท่านั้นครับโดยไซมอนจอร์แดนได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับดีลของแอนโทนีกับทางทัพปีศาจแดงผ่านทางทอล์กสปอร์ตสื่อของอังกฤษเอาไว้ว่าแน่นอนว่ามันมีทั้งแรงกดดันและก็มีการคาดหวังอย่างมหาศาลเพราะหากคุณใช้เงินจำนวนมากกับนักเตะสักคนหนึ่งคุณก็ต้องคาดหวังผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่หากนักเตะคนนั้นมีมูลค่าสัก 25 ล้านปอนด์แล้วไม่ประสบความสำเร็จก็จะมีเสียงวิจารณ์น้อยลงแต่ในกรณีนี้แอนโทนีถ้าเขาถูกซื้อเข้ามาด้วยมูลค่า 25 ล้านปอนด์มันก็คงไม่ใช่การซื้อที่คุ้มค่าเหมือนกันเพราะเขาเล่นได้แย่ไม่ได้มีประโยชน์ต่อทีมและทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเขามันก็ไม่ดีเลยด้วยเขาไม่ได้นำสิ่งใดเข้าสู่สนามหรือว่าการเล่นของเขาเลยแต่คุณก็เห็นว่าเขานำอะไรเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างไม่ว่าจะเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ 2-3 ครั้งดังนั้นต่อให้คุณซื้อเขาเข้ามาร่วมทีมด้วยราคา 25 ล้านปอนด์คุณก็คงบอกว่ามันเป็นการเสียเงินเปล่าอยู่ดีแต่นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายเงินไปมากถึง 85 ล้านปอนด์คุณต้องมองไปที่ผู้จัดการทีมของพวกเขาแล้วล่ะและก็ถามว่าทำไมถึงซื้อแอนโทนีเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขารู้จักนักเตะคนนี้เป็นอย่างดี เรามาต่อกันที่ความเห็นของลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของทัพปีศาจแดงเรานะครับที่มีต่อมาเนลกาเต้แดนกลางตัวใหม่ชาวอุรุกวัยและก็ขวัญใจแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนล่าสุดที่เพิ่งได้ประเดิมสนามในเกมลีกไปกับเซาท์แฮมป์ตันและก็ต่อด้วยเกมคาราบาวครับรอบที่ 3 ล่าสุดกับบาร์นสลีย์อยู่ทางซาฮานะครับได้ออกมายกย่องผลงานของอูกาเต้กับการประเดิมสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากในช่วง 2 เกมที่ผ่านมาครับว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมและมันก็ทำให้เขานึกถึงอดีตกองกลางตัวรับและกัปตันที่แฟนผีหลายคนยกให้เป็นเบอร์หนึ่งในตำแหน่งนี้ตลอดกาลของสโมสรก็คือรอยคีนด้วยที่ซาฮาชี้ว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างแบบนั้นในตัวของอูกาเต้ครับและก็เชื่อมั่นว่าดาวเตะวัย 23 ปีจะกลายเป็นคนสำคัญของสโมสรได้อีกหลายปีข้างหน้าซึ่งหลุยส์ซาฮานะครับก็ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของมาเนลกาเต้เอาไว้ว่า ผมเห็นอะไรบางอย่างในตัวของมาเนลกาเต้ที่มีความคล้ายคลึงกับรอยคีนรอยคีนน่ะไม่ได้เป็นแค่นักเตะที่เข้าสกัดบอลได้อย่างดุดันเท่านั้นแต่เขายังแสดงมันออกมาผ่านภาษากายของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมเขาแสดงมันออกมาว่าเขาพร้อมปะทะไม่ว่าเขาจะเจอกับคู่แข่งแบบไหนเขาไม่เคยที่จะให้ตัวเองต้องตกเป็นฝ่ายถูกครอบงำเขารับแรงกดดันจากนักเตะเก่งๆได้อย่างเหลือเชื่อและก็เป็นแม่แบบของนักเตะคนอื่นๆอีกด้วย ผมคิดว่านี่เป็นทักษะหรือว่าอะไรสักอย่างที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดหายไปเป็นเวลานานในแดนกลางของทีม รวมถึงนักเตะที่เข้าใจจังหวะของเกม และก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งในพื้นที่ตรงนี้ด้วย มาเนโอกาเต้เข้ามาและเขาก็ทำให้ผมนึกถึงรอยคีน จริงๆ เขาเข้ามาพร้อมกับแรงขับเคลื่อนที่น่าสนใจเลยนะ เพราะอย่างที่เราเห็นว่าแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันแย่มาตั้งแต่ยุคไหน และทีมอื่นก็รู้จุดอ่อนตรงนี้ของเรา เราเห็นได้ชัดว่าหน้าที่ของอูกาเต้ทำในสนามคือการเข้าไปแย่งบอลกลับมาให้กับทีม แต่เขาหลากหลายกว่านั้น ซึ่งเราไม่เคยมีนักเตะแบบนี้ ผมคิดว่าเขาจะเป็นสมบัติชิ้นสำคัญของสโมสรไปอีกนานหลายปี ดังนั้นผมพอจะเข้าใจได้แล้วว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงอยากจะเซ็นสัญญากับเขานักหนา และก็ยอมทุ่มเงินขนาดนั้น เขาเป็นนักเตะที่สามารถจุดไฟในตัวคนอื่นได้ แบบเดียวกับที่รอยคีนทำในอดีต เขาลงสนามไปประมาณ 20 นาทีในเกมกับเซาท์แฮมป์ตัน แต่เขาก็แสดงให้เราเห็นแล้วว่า เขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ผมเชื่อมั่นว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะคนสำคัญในทีมไปอีกนานอย่างแน่นอน เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นของเวส บราวน์อดีตกองหลังของทีมปีศาจแดงเรานะครับที่ล่าสุดเจ้าตัวนะได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางบอยสปอร์ตสื่อนอกกระแสของอังกฤษเกี่ยวกับโอกาสการคัมแบ็กกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบที่ 3 ของคริสเตียโนโรนัลโดนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ และเขาเองก็ออกโรงเห็นด้วยเช่นกันถ้ามันจะเกิดขึ้นจริง เพราะเขาก็มองว่าครั้งล่าสุดที่คริสเตียโนโรนัลโดอำลาทีมไปนั้น มันจบไม่สวยเท่าไหร่ และเขาก็เชื่อว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างผิดหวังครับ เพราะนี่คือหนึ่งในตำนานนักเตะที่ดีสุดตลอดกาลคนหนึ่งของสโมสร ดังนั้นหากว่ามีโอกาสที่คริสเตียโนโรนัลโดจะกลับมาปิดฉากอาชีพที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น เขาก็ไม่ขัดอย่างแน่นอนด้วย ซึ่งเวส บราวน์นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้เอาไว้ว่า หากเราจะพูดถึงการที่คริสเตียโนโรนัลโดจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณไม่สามารถพูดได้เลยว่าไม่มีวัน แน่นอนว่าเมื่อเขาจากเราไปครั้งที่ 2 เราทุกคนต่างผิดหวังเพราะเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันน่าผิดหวังกับตอนจบของเขา เพราะผมคิดว่าเขาสามารถกลับมาแก้ไขตอนจบที่มันขมขื่นนี้ได้นะ ซีซั่นแรกที่เขากลับมานั้นเขายิงได้มากกว่า 20 ประตู ดังนั้นเมื่อเขาต้องจากไปมันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง แต่สำหรับนักเตะแบบเขาแล้วมันก็ย่อมจะมีทางใดทางหนึ่งแหละที่จะกลับมาที่สโมสรอีกครั้ง ซึ่งส่วนตัวผมแล้วก็ไม่ขัดนะที่เขาจะกลับมา และนี่ก็เป็นข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงเช้าที่น่าสนใจนะครับประจำวันที่ 20 กันยายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ